สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีคำถาม ในเรื่องของกระบวนการจัดซื้อนะครับของ IATF นะครับนะ มีนักเรียนถามมาว่าอาจารย์ช่วยทำคลิป อธิบายในเรื่องของ ข้อที่ แปดจุดสี่ นะกระบวนการจัดซื้อนะครับ หรือที่เราเรียกว่า external provider นะครับว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเพราะข้อกำหนดของ IATF มันจะเพิ่มจาก ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มาค่อนข้างเยอะนะครับ นะซึ่งในส่วนของข้อที่ แปดจุดสี่ นะครับมันจะมีอยู่ สาม ข้อย่อย แปดสี่หนึ่ง แปดสี่สอง และ แปดสี่สาม นะ ในข้อย่อยก็จะมีข้อที่มันย่อยย่อยย่อยลงมาอีกนะครับนะดังนั้นในส่วนของ purchasing นะครับในข้อที่ แปดจุดสี่ นะครับ อาจารย์จะจะทำเป็น สาม คลิป สาม คลิปนะครับ เพื่อให้พวกเราได้เห็นภาพ แยกของแต่ละส่วนนะครับนะโดยคลิปที่ หนึ่ง จะเป็นเรื่องของ purchasing process นะครับ กระบวนการจัดซื้อตั้งแต่ต้นจนจบนะครับนะตั้งแต่ แปดจุดหนึ่ง ภาพรวมเลยนะฮะตั้งแต่ แปดจุดหนึ่ง จนถึง แปดจุดสาม แปดสี่หนึ่ง จนถึง แปดสี่สาม นะครับ รวมทั้งกระบวนการคัดเลือกและประเมินผู้ขายรายใหม่ นะที่เป็นเฉพาะของ IATF นะครับนะ ข้อที่ แปดสี่หนึ่งสอง นะครับ แปดสี่หนึ่งสอง ในเรื่องของ การคัดเลือกและประเมินซัพพลายเออร์นะครับของ IATF นะครับนะดังนั้นคลิปที่ หนึ่ง จะเป็นเรื่องของ purchasing process ภาพรวมทั้งหมดนะครับ ให้พวกเราเห็นภาพรวมของข้อที่ แปดจุดสี่ ทั้งหมด และการคัดเลือก และประเมินผู้ขายรายใหม่นะที่เป็นเฉพาะของ IATF นะซึ่ง IATF จะระบุมาเลยนะครับว่า องค์กรต้องประเมินอะไรบ้างนะครับอันนี้คือคลิปที่ หนึ่ง คลิปที่ สอง ครับ ข้อที่ แปดจุดสี่จุดสอง นะครับ เรื่องของ Type and Extent Control of External Provider นะรูปแบบการควบคุมนะครับ การแบ่งประเภทและการควบคุมของผู้จัดหาจากภายนอกนะหรือการแบ่งประเภทและกระบวนการควบคุมซัพพลายเออร์นั่นเองนะครับ นะซึ่งในส่วนของ IATF ก็จะระบุนะครับว่าเราต้องจัดทำเป็นเอกสารนะระบุถึงกระบวนการควบคุมของเราว่ามีอะไรบ้างนะก็จะคล้ายๆกับของเดิมนะครับนะดังนั้นคลิปที่ สอง อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของรูปแบบและกระบวนการควบคุม นะซัพพลายเออร์นะครับว่าเราควรจะแบ่งซัพพลายเออร์หรือ outsource หรือ subcontractor หรือ external provider ของเรานะครับแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม และแต่ละกลุ่มเราต้องมีการควบคุมอะไรบ้างยังไงนะครับให้มันสอดคล้องตามข้อกำหนดนะครับ ส่วนคลิปที่ สาม เป็นในเรื่องของกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับซัพพลายเออร์นะหรือ external provider นะที่เฉพาะเจาะจงของ IATF นะครับซึ่งในส่วนของข้อกำหนด IATF ก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของการดำเนินการตามข้อกฎหมายนะการพัฒนาระบบคุณภาพของซัพพลายเออร์ นะการประเมิน performance ของซัพพลายเออร์นะครับ การ audit ตรวจติดตามภายในตามการตรวจติดตามซัพพลายเออร์นะที่เรียกที่เรียกว่า second party audit แล้วก็รวมถึงการพัฒนาซัพพลายเออร์ด้วยนะครับนะดังนั้นในคลิปที่ สาม นะครับก็จะเป็นการ มาขยายความจากคลิปที่สองว่า ซัพพลายเออร์ที่เรามีการแบ่งออกไปนะฮะออกเป็นสมมติเป็นสามกลุ่มเนาะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามหรือกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะครับ นะซัพพลายเออร์กลุ่มที่มีความสำคัญที่สุดที่มัน direct ตรงต่อคุณภาพครับมันมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับ IATF นะครับนะซึ่งคลิปที่สามก็จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะมันเป็นกิจกรรมที่เป็นส่วนเพิ่มเข้ามาของ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ นะซึ่งในส่วนของ เก้าพันหนึ่ง ไม่ได้มีกิจกรรมเหล่านี้นะดังนั้นคลิปที่สามนะครับก็จะเป็นส่วนเพิ่มของ IATF ตั้งแต่ข้อที่ แปดสี่สองหนึ่ง นะจนถึง แปดสี่สองห้า แปดสี่สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า นะครับ นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะครับนะเบื้องต้นนะเดี๋ยวฟังคลิปที่หนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับมาฟังกันเลยนะฮะ ในเรื่องของข้อที่ แปดจุดสี่ นะครับ purchasing นะครับหรือชื่อเต็มๆคือการควบคุมการจัดหา ผลิตภัณฑ์และบริการจากภายนอกนะนะ Product and Service for External Provider นะครับนะนะการจัดหาจากภายนอกนะฮะ external provider นะฮะก็คือกลุ่มของ supplier นะผู้ส่งมอบเอาส่งเอาซอร์สเดิมนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้นะครับในเรื่องของกระบวนการจัดซื้อนะครับ purchasing process นะเริ่มตั้งแต่การ request ขอการซื้อใช่ไหมครับการ request นะ request ขอสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเรื่องของใบ พี อาร์ หมายเลขที่หนึ่งนะครับ purchase request จากหน่วยงานต่างๆนะครับ นะซึ่งนะใบ พี อาร์ ที่นะครับหน่วยงานต่างๆยื่นเข้ามานะครับนะบางหน่วยงานก็อาจจะแจ้งมาทางอีเมลอีเมลนะครับแต่โดยทั่วไปฮะบริษัทใหญ่ๆนะหรือกลุ่ม automotive นะครับก็จะมีใบ request นะครับให้กับทาง ผู้เขียนผู้ร้องขอนะเขียนเข้ามานะครับเพื่อเป็นหลักฐานในการสอบกลับด้วยนะครับนะ นะโอเคครับใบ พี อาร์ ใบนี้นะครับก็มีการจัดส่งมาให้กับหน่วยงานจัดซื้อนะครับเพื่อที่จะออกเป็นใบ พี โอ นะครับใบ พี โอ หมายเลขสองเนาะใบ พี โอ ครับ Purchase Order นะครับซึ่งข้อมูลในใบ พี โอ กับใบ พี อาร์ นะครับจะต้องตรงกันสอดคล้องกันใช่ไหมครับ นะในใบ พี โอ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะสั่งซื้อกับทางเจ้าขายซัพพลายเออร์นะครับ ใบ พี โอ เนาะเป็นข้อมูลที่เราจะสั่งซื้อกับทางเจ้าขายซัพพลายเออร์นะซึ่งซัพพลายเออร์นะครับที่เราเลือกใช้นะครับนะซัพพลายเออร์ที่เราเลือกใช้นะฮะจะต้องเป็นซัพพลายเออร์ที่ผ่านการประเมินและคัดเลือกนะครับนะในข้อที่สามนะอาจารย์เขียนข้อสามนะครับนะ เป็นซัพพลายเออร์ที่ผ่านการประเมินและคัดเลือกผู้ขายรายใหม่นะครับนะซึ่งมันก็เป็นข้อที่แปดสี่หนึ่งนะครับแปดสี่หนึ่งนะดูตัวเลขตามไปด้วยนะครับนะ นะซัพพลายเออร์นะครับที่นะครับ องค์กรทำการเลือกนะครับนะจะต้องเป็นซัพพลายเออร์ที่ผ่านการประเมินและคัดเลือกตามข้อที่แปดสี่หนึ่งนะครับนะแปดสี่หนึ่งพูดถึงการประเมินและคัดเลือกผู้ขายนะครับนะซึ่งในส่วนของมาตรฐาน IATF นะครับจะมีข้อที่แปดสี่หนึ่งสองนะครับแปดสี่หนึ่งสองจะพูดถึงในเรื่องของ การคัดเลือกนะผู้ขายนะครับซัพพลายเออร์นะซึ่ง IATF จะระบุชัดเจนเลยว่านะซัพพลายเออร์ที่คุณทำการประเมินครับหัวข้อประเมินต้องมีอะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าในส่วนของ IATF ระบุในเรื่องของการคัดเลือกและประเมินผู้ขายนะครับ จะต้องมีการกำหนดหัวข้ออะไรบ้างนะครับนะดังนั้นนะฮะซัพพลายเออร์นะฮะที่เราเลือกเข้ามานะครับนะข้อที่สี่การวงเขียนในข้อสี่เนาะ นะหนึ่งคือใบ พี อาร์ สองใบ พี โอ ครับสาม เลือกซัพพลายเออร์ที่ผ่านการประเมินของเราครับนะสี่นะฮะซัพพลายเออร์ที่เราเลือกมานะครับจะต้องเป็นซัพพลายเออร์ที่ระบุอยู่ใน Approved Vendor List หรือ Approved Supplier List นะครับนะใบทะเบียนผู้ขาย ที่ผ่านการอนุมัตินะครับนะดังนั้นซัพพลายเออร์ที่เราเลือกมานะจะต้อง เป็นซัพพลายเออร์ที่ผ่านการประเมินอยู่ในบัญชีผู้ขาย แปดสี่สอง นะ Approved Supplier List หรือ Approved Vendor List นะครับนะซึ่งมันจะตรงกับข้อที่ แปดสี่สอง แปดสี่สอง พูดถึงในเรื่องของ ประเภทและการควบคุมผู้จัดหาจากภายนอกนะครับนะเราต้องมีการแบ่งประเภทของผู้ขายนะครับ แบ่งประเภทของซัพพลายเออร์ของเรานะครับ ซึ่งใน IATF นะครับข้อที่ แปดสี่สองหนึ่ง ยังพูดต่อนะครับว่า นะผู้ขายที่คุณมีการคัดเลือกเข้ามา คุณต้องระบุในเรื่องของการควบคุมนะซึ่งจะต้องจัดทำเป็นเอกสารด้วยนะครับนะรูปแบบนะประเภทและรูปแบบของการควบคุมนะผู้จัดหาจากภายนอกนะครับ อาจารย์จะพูดในคลิปที่สองนะครับนะนะคลิปนี้เราดูภาพรวมก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับในใบ พี โอ ของเรานะครับ Purchase Order ของเรานะฮะข้อมูลจะต้องชัดเจนนะดูด้านซ้ายมือนะครับ ข้อมูลจะต้องชัดเจนนะครับครบถ้วนนะครับนะรวมทั้งเงื่อนไขต่างๆด้วยนะเงื่อนไขในการส่งมอบต่างๆนะฮะนะให้เรานึกถึงเวลาเราสั่งซื้อสินค้าเนาะเราก็ต้องมีการระบุ ในเรื่องของสเปค ในเรื่องของจำนวนจำนวนในเรื่องของการส่งมอบต่างๆนะครับ หรือเราอาจจะมีนะฮะอาจจะมีเป็น เป็นนวลนะครับ เป็นคู่มือที่เราให้ทางซัพพลายเออร์ดำเนินการนะครับนะซัพพลายเออร์ manual นะที่เป็นขององค์กรของเรา ก็เหมือนเวลาเราส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็จะมีซัพพลายมี supplier manual ให้เราใช้นะใน supplier manual ก็จะมีข้อกำหนดเฉพาะต่างๆนะครับนะดังนั้นเราอาจจะกำหนดเป็นคู่มือซัพพลายเออร์นะครับให้ทางซัพพลายเออร์หรือ outsource ดำเนินการนะตามเงื่อนไขของเราก็ได้ ดังนั้นข้อที่ แปดสี่สาม นะฮะก็คือเป็นข้อมูลต่างๆที่เรามีการแจ้งไปทางซัพพลายเออร์นะครับ ที่เรามีการแจ้งไปทางซัพพลายเออร์นะครับข้อมูลต่างๆต้องชัดเจนนะระบุในเรื่องของเกณฑ์อะไรต่างๆด้วยนะครับนะในเรื่องของข้อมูลที่ต้องแจ้งซัพพลายเออร์นะครับนะเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปที่สอง นะในเรื่องของ การแบ่งประเภทและเรื่องของการควบคุมซัพพลายเออร์นะผมจะพูดถึงเรื่องของ นะเอกสารต่างๆที่เราต้องมีการเอกสารหรือเงื่อนไขต่างๆนะครับที่เราต้องมีการส่งให้ซัพพลายเออร์ด้วย นะครับนะโอเคหลังจากนั้นครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อส่ง พี โอ ไปแล้วนะเลือกซัพพลายเออร์เรียบร้อยส่ง พี โอ เรียบร้อยนะครับทางเจ้าขายซัพพลายเออร์ก็นำสินค้ามาส่งใช่ไหมครับ นะเราต้องมีกระบวนการตรวจรับสินค้านะครับซึ่งการตรวจรับสินค้าของเราก็อาจจะระบุอยู่ในอะไรฮะเรื่องของเงื่อนไขของการควบคุมในข้อที่แปดสี่สองก็ได้นะที่อาจารย์เรียกว่าที่อาจารย์บอกว่าเป็นแปดสี่สองเป็นเรื่องของการแบ่งประเภทและก็การควบคุมนะครับการควบคุมความหมายคือนะซัพพลายเออร์จะต้องมีการส่งผลการตรวจนะส่งเรื่องของใบทรงใบ cer หรือบันทึกการตรวจนะห้าชิ้นสิบชิ้นมีใบ cer รับรองการทงการ test ต่างๆนะครับนะแปดสี่สองนะครับตรวจรับสินค้าโดยวิธีการที่เหมาะสมนะรวมทั้งข้อที่แปดหกสี่ด้วยแปดหกสี่อันนี้จะเป็นเรื่องของ incoming นะครับ incoming นะเรื่องของ คิว ซี คิว ซี incoming นะครับนะซึ่งแปดหกสี่ก็จะพูดถึงเรื่องของวิธีการตรวจรับสินค้าของเรานะซึ่งจะมีอยู่ห้าวิธีนะครับนะในเรื่องของ incoming นะครับอาจารย์เอาไว้คุยในรอบหน้าแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า นะแปดการตรวจรับสินค้าและวิธีการโดยวิธีการที่เหมาะสมนะก็รวมถึงนะฮะเงื่อนไขที่เราวางเอาไว้นะรวมทั้งเรื่องของวิธีการตรวจรับ incoming นะซึ่ง IATF ในข้อที่แปดหกสี่ก็ระบุเอาไว้เลยนะครับว่าจะต้องตรวจรับด้วยวิธีไหนบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะเมื่อตรวจรับเสร็จแล้วต้องมีการติดป้ายชี้บ่งนะตามข้อที่แปดห้าสองและจัดเก็บ material จัดเก็บตามข้อที่แปดห้าสี่นะ preservation นะครับนะหลังจากนั้นครับหลังจากนั้นนะครับ ซัพพลายเออร์ของเรานะครับที่เรามีการซื้อขายเนาะเราต้องมีการประเมินผู้ขายประจำปีนะครับนะ เดี๋ยวอาจารย์เขียนเลขก่อนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นการตรวจรับนะครับ หกเป็นเรื่องของการจัดเก็บชี้บ่งนะครับเจ็ดอ่าเป็นการประเมินผู้ขายประจำปีนะครับประเมินซ้ำประจำปีนั่นเองนะ ซึ่งในเรื่องของการประเมินซ้ำนะครับในข้อที่แปดสี่หนึ่งนะฮะ มันก็พูดเอาไว้นะครับแปดสี่หนึ่งพูดตั้งแต่การประเมินคัดเลือกผู้ขายรายใหม่และรวมถึงการประเมินซ้ำประจำปีนะครับนะซึ่งเงื่อนไขของการประเมินซ้ำประจำปีนะครับนะในแปดสี่สองนะเราก็มากำหนดเรื่องของเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับว่าเราจะประเมินซ้ำยังไง นะทุกเดือนสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนปีละครั้งนะครับนะตามแต่ประเภทที่เรามีการแบ่งนะครับ รวมทั้งถ้าเป็นในส่วนของ IATF นะครับนะ IATF จะมีข้อที่แปดสี่สองสี่ครับ Supplier Monitoring นะซึ่งข้อนี้เป็นการประเมินเรื่องของ performance ของ Supplier นะครับนะก็เป็นการประเมินผู้ขายประจำปีของเรานั่นเองนะครับแต่ IATF จะกำหนดหัวข้อมาเลยนะครับว่า Supplier Monitoring นะฮะจะต้องประเมินเรื่องอะไรบ้างนะครับนะซึ่งในส่วนของ Supplier Monitoring นะครับอาจารย์จะคุยในคลิปที่สามคลิปที่สามจะพูดถึงในเรื่องของการควบคุม Supplier ของเรานะครับในตามข้อกำหนดของ IATF ซึ่งจะมีหลายข้อมากนะครับนะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ Supplier Monitoring นะการประเมิน performance ของ Supplier นะครับจะมีหัวข้อต่างๆนะซึ่งองค์กรจะต้องกำหนดออกมานะครับ นะ โอเคดังนั้นนะครับ นี่คือภาพรวมของกระบวนการจัดซื้อนะครับจัดหา product และบริการจากภายนอกครับ อาจารย์แบ่งออกเป็น เจ็ด ประเด็นนะครับ เจ็ด ขั้นตอนหลักๆเนาะ หนึ่งคือนะครับ เรื่องของการ request นะครับ by พี อาร์ สองครับ เรื่องของ การออก พี โอ นะครับที่จะต้องข้อมูลถูกต้องครบถ้วนชัดเจนนะครับอาจจะมีเงื่อนไขที่อยู่ใน Supplier Manual ก็ได้ครับสามการคัดเลือกและประเมินผู้ขายรายใหม่นะครับ ซึ่งในส่วนของ IATF ก็จะมีข้อที่ข้อที่ แปดสี่หนึ่งสอง นะครับ ระบุเอาไว้ชัดเจน เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปครับ สี่ครับนะซัพพลายเออร์ที่ผ่านการประเมินเราจะต้องมีการจัดทำเป็นบัญชีรายชื่อผู้ขาย Approved Supplier List หรือ Approved Vendor List นะครับ ซึ่งบัญชีรายชื่อผู้ขายนี้เราก็จะมีการแบ่งกลุ่มผู้ขายนะรวมทั้งรูปแบบของการควบคุมด้วยนะครับ IATF บอกว่าต้องจัดทำเป็นเอกสารด้วยนะครับ นะโอเค กิจกรรมที่ห้าครับเรื่องของบันทึกการตรวจรับสินค้านะครับนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็มีหลักฐานการตรวจด้วย incoming นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ purchasing โดยตรงนะครับ เรื่องของหลังจากตรวจรับแล้วก็ต้องมีการติดป้ายชี้บ่งนะครับเพื่อป้องกันความผิดพลาดเนาะรวมทั้งการเอาไว้การสอบกลับด้วย ชี้บ่งและจัดเก็บในสถานที่เหมาะสมนะป้องกันการเสื่อมสภาพหรือความเสียหายนะครับ ส่วนกิจกรรมที่เจ็ดนะครับก็คือเรื่องของการประเมินผู้ขายประจำปีนะครับ การประเมินผู้ขายประจำปีนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องประเมินโดยการอะไรฮะ แบ่งกลุ่มผู้ขายก่อน แบ่งกลุ่มเสร็จแล้วนะระบุเรื่องของเกณฑ์ในการประเมินนะครับ ประเมินทุกๆกี่เดือน และก็หัวข้อในการประเมินนะครับนะซึ่งในส่วนของ IATF นะครับ จะระบุหัวข้อในการประเมินเอาไว้ชัดเจนเลยในข้อที่ แปดสี่สองหนึ่ง นะครับ โอเคอ่ะทีนี้นะครับเรามาดูในหัวข้อที่สามนะครับ หัวข้อที่สาม เรื่องของ การประเมินผู้การคัดเลือกและประเมินผู้ขายนะ เฉพาะของ IATF นะครับ มาดูว่า IATF มีระบุหัวข้ออะไรบ้างนะครับ โอเคนะก่อนที่จะไปดูในเรื่องของการคัดเลือกและประเมินผู้ขายรายใหม่ของ IATF นะครับ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงข้อที่ แปดสี่หนึ่ง เนาะนะเรื่องของ แปดสี่หนึ่ง นะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของการกำหนดเกณฑ์ในการคัดเลือกและประเมินผู้ขายนะครับ การกำหนดเกณฑ์ในการคัดเลือกและประเมินผู้ขายนะครับ รวมทั้งการประเมินซ้ำประจำปีนะฮะ รวมทั้งการประเมินซ้ำประจำปีนะครับที่อาจารย์ทำให้ที่สี่นะครับ ซึ่งผู้ขายที่เราประเมินครับก็เป็นผู้ขายที่นะฮะ เราซื้อผลิตภัณฑ์หรือบริการมาใช้ในกระบวนการของเรานะครับ หรือเป็นผู้ขายที่ส่งตัว product หรือตัวผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับ นะประมาณนี้นะก็เป็นทั้งซัพพลายเออร์เป็นทั้ง outsource เป็นทั้ง subcontractor ในที่เราสั่งซื้อวัตถุดิบ ที่เราสั่งทำชิ้นส่วนประกอบจ้างชุบสีทำสีต่างๆนะครับ รวมทั้งพวก งานบริการนะงานสอบตรงสอบเทียบนะ ซ่อมเครื่องจักรซ่อม tooling สั่งทำแพ็กเกจจ้างขนส่งต่างๆนะครับซึ่ง IATF นะครับเขาก็มีการขยายความนะครับว่า ผู้จัดหาจากภายนอกนะครับอ่ะคุณดูข้อที่ แปดสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ แปดสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะวงสีแดงเอาไว้นะฮะ ข้อที่ แปดสี่หนึ่งหนึ่ง นะ นี่คือส่วนเพิ่มของ IATF นะครับ IATF นะครับยังขยายความอีกนะครับว่าผู้จัดหาจากภายนอกนะฮะ external provider ของเรา นะรวมถึงผู้ผลิตหรือบริการทั้งหมดที่ส่งผลกระทบต่อข้อกำหนดของลูกค้านะครับ นะรวมถึงผู้ผลิตและบริการนะครับรวมถึงผู้ผลิตและบริการทั้งหมดที่ส่งผลกระทบต่อข้อกำหนดของลูกค้านะครับเช่น sub assembly นะที่เรามีการจ้างนะไปประกอบนะเป็นจ้างไปประกอบอีกทีนึงนะครับ sequencing นี่พวกจัดเรียงนะฮะหรือ sorting นะพวกตรวจนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้าง rework นะจ้างซ่อมนะฮะนะรวมทั้งหน่วยงานสอบเทียบเพื่อวัดนะต่างๆเหล่านี้นะต้องรวมอยู่ใน external provider นะครับนะซึ่งมันก็จะมีทั้งงานที่เป็น งาน assembly นะรวมทั้งงานที่เป็นงานบริการต่างๆนะครับนะก็นะซึ่งส่วนโดยทั่วไปเราก็มีการแบ่งกลุ่มเอาไว้อยู่แล้วนะครับ โอเคอ่ะทีนี้มาดูนะครับว่าหัวข้อต่อไปครับเรื่องของการประเมินคัดเลือกผู้ขายนะซัพพลายเออร์ของเรานะฮะ ที่เป็นในส่วนของ IATF นะครับ IATF เนาะ ครับตรงนี้นะ for IATF นะครับ ดูครับว่า ถ้าเป็นในส่วนของ IATF นะ นะซึ่งนะครับเราต้องมีเอกสารในการคัดเลือกซัพพลายเออร์นะเอกสารก็คือนะแบบฟอร์มในการคัดเลือกนั่นเองครับแบบฟอร์มในการคัดเลือก หรืออาจจะเป็นเงื่อนไขเป็น ดับเบิลยู ไอ กระบวนการคัดเลือกผู้ขายรายใหม่ที่เป็นในส่วนของ เอ่อ IATF ก็ได้นะครับนะซึ่งในการกระบวนการคัดเลือกและประเมินผู้ขายรายใหม่ในส่วนของ IATF นะครับนะ ตามเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนครับเป็นหน้าที่ของทีมนะครับอ่าคุณดูที่ผมแรงเงานะครับ นี่นะ การใช้ทีมในการพิจารณาและตัดสินใจนะครับความหมายคือว่าในการประเมินผู้ขายรายใหม่ของ IATF นะครับนะ จะ กำหนดขึ้นโดยทีมงานนะครับนะไม่ใช่เป็นหน้าที่ของทางจัดซื้อหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับดังนั้น คุณต้องกำหนดนะครับว่าทีมนะฮะที่จะทำการคัดเลือกและประเมินผู้ขายนะฮะ นะควรจะมาจากแผนกไหนบ้างมี คิว ซี มี Production มี Q เอ่อ Sale นะมี Purchasing นะมี Planning สมมุตินะครับนะก็กำหนดขึ้นมาซึ่งหัวข้อในการคัดเลือกประเมินผู้ขายรายใหม่ของซับของ IATF นะครับ จะมีทั้งหมดสี่หัวข้อหลักนะครับนะจะมีทั้งหมดสี่หัวข้อหลักนะครับหนึ่งคือในเรื่องของความเสี่ยงครับความเสี่ยงนะหัวข้อที่หนึ่งนะอาจารย์ล่างนี่เนาะ หนึ่งครับเสี่ยง สองในเรื่องของคุณภาพนะครับนะคุณภาพจากการสุ่มตรวจของเราหรือคุณภาพจากการทดลองใช้หนึ่งหลอตนะหรือให้ทางซัพพลายเออร์ส่งตัวอย่างมานะให้เราทำการตรวจสอบนะครับนะ การส่งมอบนะครับการส่งมอบนะซึ่งเราควรจะตั้งเป็น on time delivery นะหรือการส่งมอบตามกำหนดการของเราครับและสี่ครับเรื่องของระบบบริหารคุณภาพนะครับนะ ก็อย่างน้อยซัพพลายเออร์ต้องมี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับต้องมี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า อย่างน้อยนะครับนะซึ่งคุณจะสังเกตนะครับว่าข้อที่สอง สาม และสี่นะครับนะเป็นหัวข้อที่เราก็ใช้ในการประเมินซัพพลายเออร์นะโดยทั่วไปนะครับนะตั้งแต่รุ่น ไอ เอส โอ ที เอส หนึ่งเก้าสี่เก้า เวอร์ชันเก่านะครับก็ Quality Delivery เรื่องของ ไอ เอส โอ System นะครับส่วนเรื่องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาคือเรื่องของความเสี่ยง นะพิจารณาความเสี่ยงของซัพพลายเออร์ในเรื่องความสอดคล้องของผลิตภัณฑ์และความต่อเนื่องในการ supply ดังนั้น ความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงที่คุณจะพิจารณานะครับ นะนั่นก็คือประเด็นต่างประเด็นอื่นๆนอกเหนือจากสามประเด็นนะนอกเหนือจากคุณภาพส่งมอบและระบบ ไอ เอส โอ ครับประเด็นอื่นๆที่คุณจะทำการพิจารณานะเพิ่มเติมเข้ามานะเพราะมันมีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการ supply mat ให้เรานะครับนะประเด็นความเสี่ยงเหล่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะเลือกจากไหนนะครับอ่าคุณดูด้านล่างนะครับนะดูท่อนล่างนะที่ผมลากนี้ลากมานะครับนี่ฮะ ความเสี่ยงนะครับให้พิจารณาจากเกณฑ์อื่นๆที่ ควรนำมาร่วมพิจารณาประกอบดังนี้นะครับความหมายคือว่า ในเรื่องของความเสี่ยงนะครับในเรื่องความเสี่ยงคุณสามารถใช้เกณฑ์ด้านล่างนี้นะครับที่อาจารย์แรงเงาเป็นสีแดงนะ คุณสามารถใช้เกณฑ์ด้านล่างนี้นะครับเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาเพิ่มเติมเข้ามานะครับนะว่านอกจากสามประเด็นเมื่อกี้เราอยากจะเพิ่มเติมประเด็นไหนบ้างครับที่นะครับเรามองเลยว่ามันมีผลต่อการ supply mat ให้เรานะครับนะ ตั้งแต่ปริมาณงานรถยนต์ที่ซัพพลายเออร์ผลิตคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของธุรกิจความเสถียรภาพทางด้านการเงินครับเรื่อง cash flow ต่างๆนะครับติดหนี้ติดสินติดตัวแดงหรือเปล่านะครับเรื่องของการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วัตถุดิบนะสั่งซื้อได้จากไหนยังไงนะฮะความซับซ้อนของการให้บริการนะเทคโนโลยีที่ใช้ความเพียงพอของทรัพยากรความสามารถในการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ กำลังการผลิตการควบคุมการเปลี่ยนแปลงนะ process change product change ของเรานะครับนะดังนั้นให้คุณเลือกนะครับว่า หัวข้อความเสี่ยงที่เราอยากจะนำมาร่วมในการประเมินคัดเลือกผู้ขายของเรานะครับมาจากอะไรบ้างนะซึ่งโดยทั่วไปนะครับที่อาจารย์แนะนำลูกค้านะครับก็จะมีอยู่ สามสี่ ประเด็นนะครับนะประเด็นที่อาจารย์จะแนะนำบ่อยๆนะครับก็มีเรื่องของ ปริมาณงานรถยนต์ที่ซัพพลายเออร์ผลิตนะครับที่อาจารย์แรงเงาไฮไลท์สีเหลืองเนาะนะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของธุรกิจนะครับเพราะว่า ที่อาจารย์มองเรื่องนี้เนื่องจากว่าเราต้องดูด้วยว่า ใน product ทั้งหมดของซัพพลายเออร์ที่เขาผลิตนะครับเขามีงานยานยนต์อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ สมมติเขามีค่อนข้างน้อย เช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอื่นๆเป็นงานนะด้านอื่นเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็น เรื่องของงานบริการหรือเรื่องของทางเกษตรสมมตินะฮะดังนั้น มันมีมันก็มีโอกาสที่ในอนาคตนะซัพพลายเออร์เจ้านี้นะฮะเขาอาจจะ ยกเลิกในเรื่องของธุรกิจชิ้นส่วนยานยนต์นะ นะซึ่งมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในองค์กรของเขานะเขาอาจจะทำการยกเลิกนะครับไม่เอาแล้วงานเรื่องของซัพพลายเออร์ยานยนต์นะครับกลับมาทำงานตัวเดิมดีกว่าซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาครับนะใครผู้ที่เหนื่อยคือใครครับก็คือเรานั่นเองใช่ไหมครับเราก็ต้องไปหา sourcing เจ้าใหม่นั่นนู่นนี่นะครับดังนั้นก็อาจจะดูหน่อยครับว่า เขามีความเชี่ยวชาญหรือมีงานด้านยานยนต์คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของธุรกิจนะครับ สองครับในเรื่องของ cash flow นะครับ ความเสียภาพทางด้านการเงินนะครับอันนี้ก็ต้องดูนะฮะว่า บริษัทนี้เปิดมากี่ปีนะครับและเรื่องของกำไรขาดทุนต่อปีนะครับนะ แต่ละปีมันเป็นยังไงบ้างนะ รายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่นะครับคิดแล้วเป็นติดบวกหรือติดลบติดตัวดงตัวแดงหรือเปล่านะครับถ้า ประวัติการเงินขององค์กรนะครับของซัพพลายเออร์ สามสี่ ปีที่ผ่านมาติดตัวแดงมาตลอดนะครับอ่ะเราก็ต้องต้องต้องพึงระวังว่า เราควรที่จะเลือกซัพพลายเออร์เจ้านี้หรือเปล่านะครับ การสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบนะครับเขาสั่งซื้อได้จากที่ไหนในประเทศหรือต่างประเทศนะครับและยอดการสั่งซื้อของเขา ปริมาณจำนวนเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดอนาคตเราออเดอร์เราเพิ่มเราเพิ่มเข้ามานะครับเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ supply match ให้เรานะครับ กำลังการผลิตอันนี้สำคัญเลยนะครับเรื่องของ production cap นะครับ นะกำลังการผลิตของเขานะครับ ต่อวันต่อเดือนนะครับต่อปีนะเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับนะเพื่อที่จะนะเพื่อที่จะมองในเรื่องของออเดอร์ที่เราจะส่งให้เขานะครับว่าถ้าเกิดออเดอร์ของเรามันเยอะเกิน cap ที่เขารับได้เนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรบ้างกับเรานะครับ การควบคุมการเปลี่ยนแปลงกระบวนการนะครับอ่า สมมติมันมีเรื่องของไอ้ product change จากเรานะครับลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับเราส่งให้ซัพพลายเออร์เอาไปตามตามแบบที่ลูกค้าแจ้งมาก็ดูครับว่าเขามีความสามารถที่จะทำได้หรือเปล่าหรือนะในเรื่องของ เรามีงานใหม่ซึ่งทางซัพพลายเออร์ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิตของเขาครับให้มันสอดคล้องกับขั้นตอนของงานใหม่ตัวนี้เขาสามารถที่จะ flexible มีการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นตามความต้องการของเราได้หรือเปล่านะครับ นะก็ลองดูนะครับว่า หัวข้อต่างๆเหล่านี้ครับเป็นหัวข้อที่นะครับเรา เพิ่มเข้ามาเป็นความเสี่ยงของซัพพลายเออร์ที่อาจจะส่งผลต่อเรานะครับนะซึ่งในกระบวนการคัดเลือกซัพพลายเออร์ new ของ IATF นะครับนะ เราก็จะมีแบบฟอร์มนะในการประเมินใช่ไหมครับนะแบบฟอร์มก็คล้ายๆของเดิมนะครับ นะเรื่องคุณภาพส่งมอบเรื่องของระบบ ไอ เอส โอ แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆนะครับ ทีนี้ ในเรื่องของแนวทางการประเมินนะครับนะเราสามารถที่จะเข้าไปตรวจประเมิน audit ได้นะครับนะโดยในเรื่องของความเสี่ยงหัวข้อความเสี่ยงที่เรากำหนดขึ้นมาครับสี่ห้าหัวข้อนี้นะแทนที่เราจะขอเอกสารเข้ามาดูนะฮะเราก็อาจจะนะไป observe หรือไป audit ที่ supplier เลยก็ได้ เป็นการ audit เพื่ออะไรฮะประเมินผู้ขายรายใหม่ก็ได้นะครับนะซึ่งในเรื่องของการ audit เพื่อประเมินผู้ขายรายใหม่นะเราก็เน้นประเมิน audit เรื่องของความเสี่ยงต่างๆ หรือปัจจัยต่างๆ ที่เรามองว่าเราอยากที่จะรู้ข้อมูลเหล่านั้นนะครับนะก็ใช้เป็นในเรื่องของการ audit เป็น second party audit ก็ได้นะครับ audit เพื่ออะไรเพื่อ approve supplier เจ้านี้นะในการขึ้นทะเบียนของเรานะครับ โอเค ทีนี้นะฮะก่อนจะจบในส่วนของคลิปที่หนึ่งนะครับ จะมีซัพพลายเออร์อยู่กลุ่มหนึ่งที่เราไม่ต้องประเมินนะครับ ไม่ต้องประเมินตามข้อที่ แปดสี่หนึ่งสอง นะครับนะเป็นซัพพลายเออร์ที่ลูกค้ากำหนดนะครับอ่าทุกท่านดูด้านล่างครับ แปดสี่หนึ่งสาม นะครับ ข้อที่ แปดสี่หนึ่งสาม นะครับ อาจารย์จะแรเงาเป็นสีดำไว้นะครับข้อสุดท้ายเลยนะครับนะฮะ เริ่มนิดนึงเนาะ แปดสี่หนึ่งสาม ครับ Supplier Approved Source นะครับใช้ตามลูกค้ากำหนดความหมายคือว่า ถ้าลูกค้าของเราระบุให้เราซื้อ material จาก sub เจ้านี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องคัดเลือกและประเมินซัพพลายเออร์ตามข้อที่ แปดสี่หนึ่งสอง นั่นคือนะฮะเรานำซัพพลายเออร์เจ้านี้เข้าสู่ เอ วี แอล หรือ เอ เอส แอล ของเราได้เลยนะเข้าสู่บัญชีรายชื่อผู้ขายที่ผ่านการ approve ได้เลยนะเพราะถือว่า ลูกค้าเป็นผู้ เอ่อเป็นผู้ approve ให้เราแล้ว เราก็ใช้ตามที่ลูกค้ากำหนดนะครับนะ ไม่ต้องคัดเลือกตามข้อที่ แปดสี่หนึ่งสอง นะครับ แต่กิจกรรมอื่นๆนะการพัฒนาผู้ขายการตรวจประเมินผู้ขาย การประเมิน performance ประจำเดือนนะครับนั่นนู่นนี่เนาะ นะ ก็ต้องดำเนินการเหมือนซัพพลายเออร์เจ้าอื่นนะครับนะ ดังนั้นซัพพลายเออร์ที่ลูกค้ากำหนดมาครับจะยกเว้นเฉพาะข้อที่ แปดสี่หนึ่งสอง ข้อเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนข้ออื่นๆนะครับ ก็ต้องดำเนินการเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ การแบ่งประเภทและก็วิธีการควบคุมนะ Type and Extent Control นะในคลิปที่สอง ในเรื่องแล้วก็รวมในเรื่องของกิจกรรมในการปรับปรุงพัฒนา Audit Supplier ในคลิปที่สามนะครับ ก็ต้องเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ โอเคครับ อันนี้นะฮะทั้งหมดนี้เป็นในส่วนของคลิปที่หนึ่งนะครับ Purchasing Process ตั้งแต่ต้นจนจบรวมทั้งกระบวนการคัดเลือกและประเมิน Supplier สำหรับ IATF นะครับ เดี๋ยวคลิปที่สองนะครับ จะมีการแบ่งกลุ่มผู้ขายเนาะและผมจะบอกว่าไอ้เงื่อนไขเนี้ยที่ผมพูดถึงนะครับ แปดสี่หนึ่งสอง เนี่ยเราจะใช้กับกลุ่มผู้ขายกลุ่มไหนนะครับเนาะเงื่อนไขทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ได้ใช้กับผู้ขายซัพพลายเออร์ทุกรายนะครับ ที่เราประเมินเนาะ นะเราจะต้องกำหนดกลุ่มซัพพลายเออร์ก่อนเนาะกลุ่มที่มันมีความสำคัญนั่นเองนะครับ โอเคครับ จบในส่วนของคลิปที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว รอฟังคลิปที่สองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ลาก่อนลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ